วันนี้ที่ลำโคกหนองนานะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เราได้สูบน้ำจาก หนองน้อยๆหมายเลข8นะครับใส่ที่คลองไส้ไก่และ ที่ นานะครับ ก็
โอ้ตั้งแต่เช้าฮอดเก็บ3 ทุ่มเลยนี่ครับ
ถือว่ามีน้ำนะครับมีน้ำ เราจะใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยเคมีสูตร28 20ผสมสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชซุปเปอร์พี เราจะทดสอบว่ามันดีจริงไหม ถ้าดีจริงเราก็จะเอามาขาย
นี่คือทดสอบ
เป็นแบบทดสอบนะครับเราเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ตอนนี้เท่าที่ดูข้าวก็ออกจากสีเหลืองๆนะครับ เนื่องจากเริ่มหมดปุ๋ย เป็นการใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับรอบแรก
ให้เขาตรวจได้
อย่าก็ตัว เพราะว่าเรา ไถหว่านตอนวันที่19พฤษภาคม2566นะครับ วันนี้วันที่19นับวันแล้วก็ได้3 เดือน90 วันนะครับปกติก็ เลยเวลาใส่ปุ๋ยรอบแรกมาแล้วล่ะครับแต่เราก็จะใส่
น้ำแล้ว
มันก็จะเป็นบทพิสูจน์ครับบทพิสูจน์ว่า สิ่งที่ซุปเปอร์พี สารเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยมันดีจริงหรือเปล่า เนื่องจากต้องใส่ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกอัตราถูกเวลา ถูกเวลาทั้งหมด <laughs> ต้องมีน้ำด้วยนะครับ ปัจจัยสำคัญก็คือการจะใส่ปุ๋ยที่นาเนี่ยต้องมีน้ำ ฝนไม่ตกครับแต่เราเป็นเพื่อนกับเทวดาเชิญพญานาคลงมาดูดให้ครับ
เทวดาส่ง
<laughs> เทวดาส่ง
อย่างน้อยๆเราต้องหว่านน้ำแคบ คล่องนะครับ น้ำกำลังตุ่มคล่อง
ที่นาประมาณ2 ไร่นะครับ เราจะใส่ปุ๋ยซุปเปอร์พี ไร่ละกระสอบ50 กิโลนะครับ บวก ปุ๋ยเคมีสูตร28 20กระสอบละ10 กิโลนะครับสรุปแล้วปุ๋ยเคมีเราใช้20 กิโล นะครับ20 กิโล ซุปเปอร์พีเราใช้อยู่2กระสอบก็คือกระสอบละ50 100 กิโลนะครับ อีก 4-5 วันเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่ามันจะเป็นจังได มันสิคือความคุยบ่ <laughs> ถ้าดีจริงเราก็จะบอกพี่บอกน้องนะครับว่าของเขาดีจริงถ้าไม่ดีเราก็จะบอกว่ามันไม่ดีอย่าซื้อ มันตั๋วเรานะครับ แต่ว่าถ้ามันดีจริงก็จะบอกว่านี่คือสิ่งที่เราค้นพบใหม่นะครับ ท่านใดต้องการซุปเปอร์พีนะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ย ก็ติดต่อที่ลำโคกหนองนาครับ ท่านดูสิครับ ตอนนี้ภาพเป็นรูปหัวใจแล้วครับ เราทำด้วยความรักนะครับ โอ้ย เอ้ย ยารักเฮ็ดให้ดีอยู่ตัวนี้ ขนาดเขากำหน่อยๆ แล้วก็ยังเฮ็ดเป็นรูปหัวใจได้ มันธรรมดาเด้นี่ มีน้ำพอเจียๆ นะครับ <laughs> พอดีนะครับ น้ำเยอะก็ไม่ดีนะครับ น้ำน้อยก็ไม่ดี ขอให้มันมีน้ำนะครับ เนื่องจากว่าปุ๋ยนะครับ พืชไม่ได้ต้องการเยอะนะครับ ที่หว่านเราหว่านทั้งหมดนี่ มันก็จะได้กินแค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเลย 9 นาฬิกาไปนี่ มันจะระเหยขึ้นอากาศนะครับ บางคนบอกว่าจะใส่ปุ๋ยตอนไหน ใส่ตอนกลางวัน ใส่ตอนแดดเปรี้ยงๆ ได้ไหม ได้ครับ แต่ข้าวมันจะเอาปุ๋ยไปทัน ปุ๋ยมันจะห่อเหินเดินอากาศไปก่อน ซุปเปอร์แก่นนะครับ ตอนนี้เสื้อด้วนใหญ่หลังคาเหล็กนะครับ อนุเคราะห์มาให้ทีมงานได้ใส่นะครับ หัวหน้าเพิ่นจะได้ใส่เสื้อสีต่างเพื่อนหน่อย โฆษณา เขาว่าโฆษณาให้เขาได้เด้อ เขาว่าซั่นนะ หลังคาเหล็กเหมือนกันนะครับ คุณต้นนะครับ คุณต้นก็หลังคาเหล็กเหมือนกันครับ โอ้ย ซื้อของเขาเมื่อตั้ง 2-3 หมื่น ให้เสื้อมาห้าโต <laughs> เอาก็ยังดี ยังดี ซื้อที่อุดมวัสดุก็หมดเป็นหมื่นเหมือนกันครับ เสื้อยังไม่ได้นะครับ เพิ่นว่าเสื้อมายามใดสิให้ดอก เพิ่นว่า ปีใดเนาะสิได้เนาะ เพิ่นว่า
ถาม โทรถามรอบนึงแล้ว สองรอบแล้ว
เออ เอา เพิ่นว่าบ่ทันได้ เพิ่นว่าคันมาจังสิให้ เพิ่นว่า เอา ก็เชื่อเพิ่นไปก่อน สั่งของเราก็สั่งทุกร้านนะครับ ครับ เราทำด้วยหัวใจครับ เป็นรูปหัวใจนะครับ สองดวงอยู่ข้างกัน เป็นวิวสวยๆ นะครับ ข้างๆ ลำโคกหนองนาก็จะมีต้นตาลสี่ต้นนะครับ ปลูกไว้ตั้งสมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับ ดูไปก็จะสวยครับ รอบๆ เป็นคลองไส้ไก่ขนาดใหญ่นะครับ ที่ใกล้ๆ ก็เป็นรูปหัวใจนะครับ นี่รูปหัวใจเหมือนกัน เป็นรูปหัวใจบ่เนาะ เบิ่งเอาเด้อนี่ ทำด้วยความรักนะครับ ลำโคกหนองนาเราก็จะมีสะพานนะครับ สะพานแสนรักนะครับ ต้นไม้คู่รัก ต้นซาดกับต้นบกหว้านะครับ ที่มองไกลๆ ตรงนู้นก็จะเป็นหนองน้อยๆ นะครับ พร้อมกับสะพานข้ามนะครับ
ถ้าเป็นคนก็ฝรั่งกับไทยครับ
<laughs> ที่เห็นตรงนี้ก็คือห้องสุขาหรือว่าห้องส้วมครับ ตอนนี้อีกสักไม่ถึง 3-4 วันก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็
90% แล้ว
ช่างก็บอกว่ารอให้ฉาบเสร็จ ฉาบเสร็จแล้วก็จะเป็นวางหัวก็
เดี๋ยวเฮาไล่อีกทีหนึ่ง มันเบิดปุ๋ย มันได้ตามสูตร
ตามสูตร คำว่าถูกเวลาก็คือตั้งแต่เวลา 6 โมงถึง 9 นาฬิกานะครับ เป็นช่วงที่ใส่ปุ๋ย พืชจะกินได้ตอนเช้านะครับ
ก็เหมือนคน
เหมือนคน
หิวตอนช่วง 2 โมง
มันจะหิวช่วงนี้ ช่วงบ่ายๆ นะครับ แดดร้อน ข้าวก็ไม่กินเหมือนกันนะครับ ถูกอัตราก็คืออัตราของการผสมนะครับ ระหว่างซุปเปอร์พี สารเพิ่มประสิทธิภาพพืช กับปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีก็ต้องสูตรเด็ดๆ นะครับ ก็สูตร 28 20 นะครับ ซื้อมาเมื่อวันก่อน 1,490 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับที่ซื้อ สำหรับสารปรับปรุงดินหรือว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะครับ ซุปเปอร์พี 690 บาทครับ มีโครงการก็คือจ่ายครึ่งนะครับ ท่านที่ต้องการเงินยังไม่เยอะนะครับ บอกว่า 690 จ่ายครึ่งหนึ่ง เก็บเกี่ยวเสร็จจ่ายครึ่งหนึ่งได้นะครับ มีให้บริการที่ลำโคกหนองนา สนใจติดต่อนะครับ โทรมานะครับ 089 719 2816 อีกเบอร์หนึ่งครับ 086 264 9773 นะครับ โทรติดต่อมาได้ที่สองเบอร์นะครับ สองเบอร์ ก็เราเริ่มให้บริการแล้วนะครับ ตอนนี้โกดังปุ๋ยยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ท่านจะดูข้าวนะครับ เป็นช่วงเวลายังไม่ถึง 1 โมงนะครับ ตอนนี้ทีมงานเอาใจใส่จริงๆ บอกว่ามาให้ตรงเวลานะครับ ตอนบ่ายนี่ให้นอนอย่างเดียวไม่ให้ทำงาน เพราะข้าวมันก็ไม่กิน ถ้าจะฆ่าหญ้าฆ่าอะไรต้องฆ่าช่วงบ่ายนะครับ ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปถึงบ่าย 2 บ่าย 3 ถ้าฆ่าศัตรูพืชพวกแมลงอะไรต้องช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็น มันจะมีวิธีของการแต่ละอย่างที่พืชต้องการนะครับ แล้วก็สัตว์ที่จะมารบกวน บางท่านใส่แต่ N00 นะครับ ไนโตรเจนเยอะ ท่านบอกว่าใส่แล้วข้าวมันเขียว อย่างนั้นแหละครับ พืชจะอ่อนแอนะครับ ถึงว่ามันได้แต่ไนโตรเจนอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนี่จะมีสารรองนะครับ สุริยนต์คนโก้นะครับ ช่างยนต์
โก้แต่หน้าเงินใช้ก็บ่ค่อยมี
<laughs> นี่ครับ ก็
ก็พยายาม
ถือว่าเรามีความตั้งใจจะพัฒนานะครับ พัฒนาว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชซุปเปอร์พี ถ้ามันดีจริงก็จะได้บอกพี่บอกน้องนะครับ ราคาถุงละกระสอบละ 690 นะครับ 690 บาทเท่านั้น สามารถจ่ายครึ่งหนึ่งได้นะครับ สนใจติดต่อนะครับ ช่วงนี้ท่านใดจะใส่ปุ๋ยนะครับ ยังใส่ทันนะครับ แต่จริงๆแล้วที่จะให้เหมาะที่สุดก็คือช่วงหลังจากหว่านแล้ว 30 ถึง 45 วันนะครับ จะเป็นใส่รอบแรกเป็นการแตกกอนะครับ จริงๆรอบสองนี่ใส่เดือนกันยานะครับ แต่ว่าปีนี้ฝนไม่มานะครับ ก็เลยใส่ช้าไปนิดหนึ่ง ตอนนี้ 90 วัน
ขึ้นไปหาเทวดา
<laughs> ก็ขอบคุณพญานาคนะครับ พญานาคยังไม่ขึ้นเลยครับ ยังนอนอยู่เลย
ยังนอนไม่ตื่น
ยังนอนไม่ตื่นนะครับ
เพิ่น
เพิ่นนอนเดิกแน่นบ่เมื่อคืน
3 ทุ่มแล้ว นี่หัวกระโหลกที่สนามออกเร็วเลย
โอ้
กินมาก
เราก็ตัดไปแล้วนะครับ เราตัดรอฝนตั้งแต่เกือบเดือนแล้วนะครับ นี่ว่าจะใส่ปุ๋ยเกือบเดือนแล้ว ตามสูตรเลยไม่เกิน 45 วัน อย่างนานสุดรอบแรกนี่ต้องไม่เกิน 70 วันนะครับ ในการใส่ปุ๋ย แต่ปรากฏว่าเราก็ใส่ไม่ทันเหมือนกัน เพราะฝนไม่มา เมื่อวานเลยตัดสินใจอัญเชิญพญานาคมานะครับ ให้ท่านได้มาช่วยในการดูดน้ำจากหนองเลข 8 นะครับ หนองน้อยๆ หมายเลข 8 นะครับ ขึ้นมาใส่คลองไส้ไก่ใหญ่ๆ ให้มันล้นเข้าที่นานะครับ ก็จะเป็นการบอกว่าเราได้ทำตามสูตรนะครับ อัตราปุ๋ยผสมถูกนะครับ ถูกสูตรนะครับ ถูกสูตร ตรงเวลาก็คือช่วงเช้านะครับ ถูกวิธีก็คือนี่แหละผสมแล้วก็หว่านนะครับ หว่าน ก็ถือว่าเราพยายามทำให้ตรงมากที่สุดนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชซุปเปอร์พีนี่มันดีจริง ถ้าดีจริงก็จะได้บอกพี่บอกน้องนะครับ มาซื้อมารับบริการได้ เป็นโครงการแบ่งจ่ายนะครับ โครงการแบ่งจ่าย 690 ท่านสามารถจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ไปผสมสารปุ๋ยเคมี สำหรับปุ๋ยเคมีก็ซื้อในท้องตลาดได้นะครับ ถ้าหาไม่ได้สูตร 20 8 20 ก็แจ้งมาที่ลำโคกหนองนานะครับ เพราะว่าเราก็จะมีปุ๋ยมาแบ่งขายให้ด้วยครับ ท่านบอกว่าต้องการไปใส่สัก 1 ไร่ ปุ๋ย 1 กระสอบก่อน แล้วก็ปุ๋ยเคมี 10 กิโลนี่ซื้อได้ไหม ได้ครับ เรามีจำหน่ายให้นะครับ ถ้าไม่มีเราก็จะสั่งมาให้ ไม่ยากนะครับ แต่ว่าปุ๋ยสูตร 20 8 20 ก็อาจจะไม่มีทั่วไปนะครับ เพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยนิยมสูตรนี้นะครับ ปัจจุบันปุ๋ยหรือว่าสูตรของเกษตรที่ท่านแนะนำ ปกติดินของเรามันเสื่อมโดยสภาพแล้วนะครับ ก็จำเป็นต้องเอาสูตรที่วิจัยปัจจุบันนะครับ ก็คือสูตร 20 8 20 บวกกับสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะครับ มันจะช่วยในการเปิดปากดิน ทำให้ดินนุ่ม รากพืช รากข้าวหากินได้ง่ายนะครับ บทพิสูจน์ที่เราต้องการพิสูจน์ครับ ตรงนี้ น้ำเลิกปานใด เลยตุ้มของบ่ บ่ เออ โอ้ย พอดี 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 เลยตุ้มของอยู่ ปุ๋ยรอบสองจะใส่ประมาณเดือนกันยานะครับ ประมาณกันยาไม่ถึงปลายเดือนนะครับ จะเป็นช่วงที่ข้าวจะเริ่มสะสมอาหารที่ใบนะครับ ที่ใบแล้วก็เอาไว้ในการออกรวงนะครับ ให้เม็ดข้าวได้เต็มนะครับ ท่านที่ต้องการสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชซุปเปอร์พีก็ติดต่อได้ที่ลำโคกหนองนานะครับ เรามีให้บริการ สามารถจ่ายได้ครึ่งหนึ่งได้นะครับ 690 จ่ายครึ่งหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะสั่งมานะครับ ท่านใดที่ต้องการก็แจ้งมาได้นะครับ ยังใส่ทันอยู่นะครับ สองรอบก็ยังทันอยู่
นี่เราก็จะกลับบ้านนะครับ หาเกี่ยวหญ้าให้ควาย